หมกกบใส่ปีจ้ะใส่ปีใส่ผักหอมผักอีตูจ้ะ เขาก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าผงชูรสใส่เกลือใส่น้ำปลาค่ะแล้วก็เครื่องหอมเฮา ผักอีตูผักหัวหอมมาใส่ลงไปค่ะตำตะไคร้ใส่เล็กน้อยค่ะเดี๋ยวเราก็มาหมก ก็มาหมก หมกแล้วก็ไปนึ่งไฟ มันก็บ่เคยกินจ้ะอันตอนเฮาหมกแต่ว่ามื้อนี้ใบตองมันมันสั่นค่ะใบตองมันสั่นเฮาก็ห่อไปตามสั่นแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ไปหน้าเดี๋ยวแก้เดียวก็จ้ะ ก็ไปนึ่ง คันใบตองอย่างเงี้ยมันก็สิสวยอยู่จ้ะประมาณนี้
นี่เด้อจ้า เฮ็ดไปเรื่อยเด้อจ้า
เฮ็ดไปจนแล้วค่ะ ขั้นตอนห่อค่ะเอาไปตองซ้อนกัน คือเก่า ส่วนผสมที่เราปรุงไว้ค่ะไปห่อ
หมกละห้าบาทเด้อจ้า ไผสิซื้อก็ซื้อเด้อค่ะ มีจำนวนจำกัดจ้า ห้าบาทแลกก็แลกขายก็ขายค่ะ ขายบ่แม่ห้าบาท
หามาก็ขายแจกก็ได้พี่น้องขอให้มันเสียบเถอะ บ่ยากจักเม็ด
ได้ซิมบ่นี่ค่ะ
เบิ่งชิมค่ะ กาเอา
ก็เอาแซ่บเลยบ่
แม่นเฮาเฮ็ดแล้วกินดูมันสิฮู้รสชาติเองจ้าว่าสิใส่ส่ำใด เฮาต้องเฮ็ดบ่อยๆทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินไปเองค่ะ ขาดบ่ได้คือลูกโดดเด้อพี่น้องลูกโดดใส่น้ำ ผู้ใดถือลูกโดดนี่โชคดีบ่คะครับผมก็เป็นพวกไงแต่พี่น้องเนี่ยโอ้มองนี่มองงี้ผู้ใดพอโชคดีเด้อนี่ผู้ใด ครับผมไงครับพี่น้อง
ถ้าไปเบิ่งตอนมันสุกแล้วเด้อจ้า
เอ้า มองใหม่มาดิไปไป มองมาพี่น้อง โอ้โหใหม่ ว่าใหม่จ้ะ สุกเสย
ไฟเฟิงสุกไฟเข้า
สุกเสยสุกเสยพ่อละ
สุกไหมแม่
นานสุกแล้วล่ะ
เอ้ยลองเปิดเบิ่งให้เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากพวก มันต้องสุกก็หอด โอ้สุกแล้วจ้าเดี๋ยวไปเคยไปเคยไปเดี๋ยวไปสุกไป
โอ้น่ากินมากเลย
โอ้โห อ่อนช่วยๆพี่น้อง เสียว่าจ้าว่าสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วจ้ามันเปื่อยหมดละ
ชิมให้เบิ่งแหน่แม่
ได้ต้นๆเลย
เอากันเด้อครับ
อืม
รสชาติเป็นจั่งใด
อร่อยมากแซ่บ หอมพอดีค่ะ จางเข้มรสชาติพอดีเลย หอมอร่อยมากเลย
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า บ๊ายบาย
ฝากไว้ในก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ